พิเศษสุดนะคะสำหรับลูกค้าที่จองและออกรถภายในเดือนสิงหาคมนี้ ได้รับไปเลยอุปกรณ์ตกแต่ง Mitsubishi Triton นะคะ หก ชิ้นนะคะ มาชมกันว่ามีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ที่เห็นอยู่นะคะโลโก้ Mitsubishi นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าจะติดเป็นสีดำหรือว่าสีโครเมียมนะคะ เลือกได้เลยนะคะ นี่ถัดมาด้านข้างนะคะ เป็นคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ เป็นสีดำได้นะคะ สวยมากนะคะ เป็นของแท้ศูนย์ทุกชิ้นนะคะ นี่ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะคะ ชิ้นที่ สาม ของเรานะคะ คิ้วกันสาดแท้ศูนย์ไปเลยนะคะ และมาด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็น sport bar นะคะ เหล็กนะคะ มีโลโก้ Mitsubishi นะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้ลูกค้าไปเลยนะคะ นี่นะคะ มาชมด้านหลังนะคะ sport bar แล้วยังไม่พอนะคะ มีแม็ก liner ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้แม็ก liner สีดำนะคะ มาด้านข้างนะคะก็จะเป็นนะคะ นี่ชิ้นที่ หก ของเรานะคะ ให้ไปจุกๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหานะคะ Mitsubishi Triton นะคะ ข้อดีของอุปกรณ์ตกแต่งแต่ละชิ้นนะคะ คือไม่ใช่ติดเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้กันกระแทกข้างประตูนะคะนี่นะคะ อันนี้กันกระแทกซุ้มล้อนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ liner กันรถเป็นรอยนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ กันแดดกันลมนะคะ กันฝนนะคะ กันได้ทุกอย่างเลยนะคะอ่าโลโก้ฝากระโปรงนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ และดูสปอร์ตรับกับกระจังหน้าที่มันเป็นอยู่นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ สายลุย สายขนสายอะไรต่างๆนะคะ ตอบโจทย์มากนะคะ และได้แต่งเต็มแบบนี้ออฟโรดนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจติดต่อที่เบอร์ยูโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก สี่ เก้า เก้า หก ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ